สวัสดีครับ อยู่กับผม DOG Ch ตามเคยนะครับ นี่เป็น EP ที่ 2 แล้ว รอบนี้ผมจะมาสอนวิธี ต่อวงจรไฟฟ้าแบบง่ายๆครับ เป็นบ้านสี่เหลี่ยมง่ายๆนะ เป็นแบบ ตามเลเวลนะ เอาง่ายๆก่อนครับ ผู้เล่นใหม่จะได้รู้กันไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจะอัพเลเวลไปเรื่อยๆครับว่า แบบนี้ต่อป้อมปืนได้เท่าไหร่ อะไรต่อป้อมปืนได้เท่าไหร่ เดี๋ยวจะบอกไปเรื่อยๆครับ อันนี้ขอแบบง่ายๆก่อนนะครับ อย่างแรก บ้านพื้นฐานเรา น่าจะประมาณนี้นะครับ แบบผู้เล่นปกติ ผมจะทำบ้านผู้เล่นปกติเลยนะ เพื่อที่จะ ต่อไฟให้ดูครับ ประมาณนี้กันนะครับ ผมแนะนำนะผมจะแนะนำอีกอย่างหนึ่ง ถ้าจะทำแบบนี้นะ ปกติเราจะวางบิวก่อนนะครับ บิวตรงนี้อันหนึ่ง อันนี้เป็นกำแพงสูงไปเลยนะครับ เพื่อที่มันจะกินน้อย กินบิวอะน้อยกว่า สมมตินี่เท่าไหร่ครับ ลองดูนะ 588 นะ แต่ถ้าวางครึ่งครึ่ง 6332 เห็นไหมครับ มันจะกินเยอะ เยอะเพิ่มขึ้นมา เราวางเป็นนี้เพื่อที่จะอะไรนะ เราดูครับ นี่เลยเพื่อที่จะ ทำที่วางกล่องนะ เห็นไหมครับ ทำแบบผมจะประหยัดกว่านะ เห็นไหม แบบผมมายังประหยัดกว่าเยอะเลยครับ ผมมาต่อสอนไฟฟ้าผมลืม แต่วิธีง่ายๆก่อนนะครับ อย่างแรกต่อไฟในบ้านก่อนนะครับ ผมบอกก่อนนะ ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษแล้วก็ไม่ได้เรียนจบไฟอะไรมา ผมก็จะบอกแบบเทคนิคคร่าวๆอย่างอันเนี้ยที่ผมจะเรียกก็ โซลาร์เซลล์แล้วกันเนี่ยครับ โซลาร์เซลล์2อันแบบนี้ ใช้อันเดียวก็ได้ใช้2อันก็ได้นะครับ แต่ถ้าจะเอาไฟในบ้านเฉยๆก็จะใช้อันเดียว แต่ถ้าเอาป้อมปืนด้วยจะใช้2อันนะ ผมจะค่อยๆทำไปนะครับ สิ่งที่เราต้องทำคือติดโซลาร์เซลล์แบบผม2อันตรงนี้แบบตะกี้เลยครับ ต่อมาสิ่งที่เราต้องมี คือไฟนะครับนี่ ไฟในบ้านติดตรงไหนก็ได้ครับที่มัน ไม่รกหูรกตาหรือเดินชนนะครับ ผมจะติดแค่2อันนะ ผมจะอธิบายทำไมผมติด2อันด้วยนะ ต่อไปที่เราจะมีก็ต้องเป็นสวิตช์ครับ สวิตช์ ปิดเปิดไฟอ่ะ ถ้าจะให้แบบเป็นชีวิตจริงก็เป็นสวิตช์ตามกำแพงบ้านเราอะครับ นี่เห็นไหมปิดเปิดไฟได้ครับ สมมุติผมยังไม่ติดป้อมปืนนะครับ แต่ต้องการให้บ้านสว่างนะ ยังไม่ติดป้อมปืนนะ ผมต้องการให้บ้านสว่างเฉยๆต่อจากโซลาร์เซลล์นะครับ เห็นโซลาร์เซลล์นะ นี่โซลาร์เซลล์ เราเข้าไปนี่จะมี output เห็นไหมครับ ก็คือปลั๊กแหละมันเสียบไว้ตรงเดียวแหละครับ ไม่ต้องห่วงหรอก ถ้าถือไฟฟ้ามาจะมีไอเดียวเลยที่เสียบไว้ได้ครับ ที่ปลั๊กเสียบตรงนี้ เสียบมันต่อมานะครับ ก็ ต่อสวยงามก็จะดีนะครับ แต่ของผมไม่เน้นสวยงามสักเท่าไหร่นะ จะมีระยะเห็นไหมครับ ระยะของเมตรสายไฟด้วยนะ ต่อเกินนี้ไม่ได้ โอเคนะครับ จะได้ไม่งงกันนะ ผมขอต่อเอียงมาอย่างนี้ด้วย นี่คือเข้าแบบสวิตช์นะ เข้าสวิตช์แล้วครับ ไฟเข้าสวิตช์เนี่ย มันจะเป็นไฟวิ่งอย่างนี้นะครับ ไฟเข้าสวิตช์มา 20 นะ เห็นไหมครับ พลังงานเข้ามาในสวิตช์ไฟอ่ะ 20 เนี่ย สมมติเราจะต่อแค่ไฟในบ้านแล้วก็ ต่อประมาณนี้ก่อนครับ อย่างแรกนะ ขั้นที่ 1 ต่อสายไฟจาก โซลาร์เซลล์ ลงมาสวิตช์ ต่อข้างบนสวิตช์เนี่ย output ครับ ต่อข้างบนสวิตช์ มา ที่หลอดไฟ แล้วก็ต่อหลอดไฟตรงนี้ มาที่หลอดไฟอีกอัน มันจะเชื่อมกันได้ครับ นี่ เปิดไฟแล้วก็กดแค่สวิตช์แค่นี้ครับ เห็นไหม ประตูผมสอนไปแล้วนะครับ คลิปที่แล้วว่าให้วางกันยังไง ให้วางนี่นะครับ เฉียงๆกันอย่างนี้นะ ถ้าเปิดแล้วจะได้ออกไม่ได้ เอาง่ายๆ ถ้าวางแบบนี้ เห็นไหม มันจะไม่บั๊กวิ่งออกกันง่ายครับ ผมก็มาบอกอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่การต่อไฟง่ายๆเลยครับ ไฟในบ้านมีแค่สวิตช์ ไฟ โซลาร์เซลล์แค่นี้ครับ บางคนถามว่าทำไมต้องมีสวิตช์ใช่ไหมครับ เพราะถ้าเป็นกลางคืนนะ ถ้าเป็นกลางคืนเนี่ย ไม่ใช่กลางคืนดิ ถ้าเรา แบบว่าถ้าเป็นกลางคืนดีกว่า ถ้าเป็นกลางคืนเนี่ย มันก็จะมืดใช่ป่ะครับ มันก็จะมืดนะ สมมติถ้าเป็นกลางคืน นะถ้าเป็นกลางคืนเห็นไหมไฟจะดับเพราะไม่มีแบตเตอรี่สำรองหรือแบบ ไม่มียังไงอะ ถ้าเป็นหลักตามความจริงก็ ไม่มีพลังงานเพราะเราใช้โซลาร์เซลล์ครับ ขั้นที่2นะผมจะบอก เราต้องมีแบตเตอรี่ครับ ใส่ไปแบตเดียวก่อนนะครับอีกแบตหนึ่งผมจะมาบอกว่าใช้ทำอะไร นี่ง่ายๆครับตอนแรกใช่ไหมตอนแรกนะ ตอนแรก เราต่อ โซลาร์เซลล์มาเข้าปลั๊กไฟอย่างนี้ใช่ไหมครับ ต่อไป เรา จะต่อโซลาร์เซลล์เนี่ย ผมอยากให้คลิปนานนะแต่ผมจะทำช้าๆครับ โซลาร์เซลล์เนี่ย มาใส่แบตเตอรี่นะครับเนี่ย power in ต่อเข้าแบตเตอรี่ แบบนี้แบตเตอรี่ ต่อเข้าแบตเตอรี่ครับเห็นพลังงานไหมครับข้างล่างสุด จาก22เห็นไหมครับ22ขึ้นไป23เหมือนมันเก็บพลังงานได้แค่150ครับเนี่ยมันก็เริ่มชาร์จไปเรื่อยๆต่อไป เราต่อจากแบตเตอรี่นะครับนี่ output ต่อจากแบตเตอรี่ มาใส่ที่เดิมเลยครับใส่สวิตช์เหมือนเดิมเลยนะ input output ครับเนี่ย output ต่อใส่ไฟ แบบเดิมเลยครับนี่ มันก็สว่างแล้วครับ ผมจะแนะนำวิธีนี้เนี่ยเพราะถ้ากลางคืนเนี่ยโซลาร์เซลล์มันไม่สามารถรับแสงอาทิตย์ได้ แบบเนี้ยเราก็จะมีไฟฟ้าเก็บเห็นไหมครับ31ไฟฟ้า32ขึ้นไปเรื่อยๆ พอตอนเช้าเราก็ปิด เพื่อที่จะให้พลังงานมันชาร์จครับ พอกลางคืนเราก็เปิด เห็นไหม สมมติเป็นกลางคืนนะประมาณนี้ ทำไมไฟไม่ดับรู้ไหมครับนี่แต่พลังงานมันไม่เพิ่มแล้วเห็นไหมครับ36นี่สมมติเป็นกลางคืนนะครับพลังงานไม่เพิ่มแล้วแต่เราสามารถเปิดไฟต่อได้เพราะเรามีแบตเตอรี่เก็บพลังงานเห็นไหมครับ35มันก็จะลดลงไปเรื่อยๆพอเช้าเราก็ปิดเพื่อจะชาร์จพลังงาน โอเคนะครับ นี่คือ ต่อแบบง่ายๆเลยครับหรือใครมีวิธีที่ง่ายกว่านี้ก็มาแนะนำได้ครับ สำหรับผมรู้สึกว่ามันง่ายสุดแล้วในการต่อไฟในบ้านต่อไปเป็นการ ต่อป้อมปืนนะครับ สมมติบ้านโดนดีบ่อยหรือแบบจอดฮอหน้าบ้านไม่อยากให้ใครขโมยประมาณนี้ แล้วก็ต่อได้เลยครับไม่ได้ยากอะไรมากมาย อย่างแรกเรามีแบตเตอรี่แล้วใช่ไหมครับ เราแค่วางแบตเตอรี่เพิ่มอีกอัน แค่นี้ โอเคนะครับ ต่อไป เห็นไหมครับ มันมีสีแดงกับสีเทาเนี้ย เราวิ่งตามถนนก็เจอแล้วครับ ไม่ได้หายากเลย เปิดกล่องไม้ตามถนนก็เจอแล้วครับ หรือลงเมืองแป๊บเดียวก็เจอแล้ว เราจะติดเลยนะครับ ติดไว้ตรงโต๊ะแถวนี้ก็ได้ครับ เผื่อเพื่อนเล่นอะไรประมาณนี้ เราก็จะได้แบบ ง่ายๆหน่อย ผมจะอธิบายนะ อันนี้แบบว่าเหมือนเป็นตัวรวมไฟครับ อันเนี้ยสีแดงเนี่ย รวมยังไง มาดูกันนะครับ ผมจะถอดทุกอย่างเลยนะ จะได้ประมาณนี้นะครับ แบต2 สวิตช์1แล้วก็มีเนี่ย พูดตรงๆโง่ภาษาอังกฤษนะครับ แต่ก็จะพูดให้เข้าใจ สีเทา1สีแดง1ผมเรียกเป็นเทาแดงแล้วกันเนี่ย ส้มฟ้า เทาแดงเขียว อะไรประมาณนี้ครับ เพราะเราใช้ประมาณนี้ เดี๋ยวผมมาบอกไปเรื่อยๆครับ อย่างแรกนะ เหมือนเดิมครับ ต่อ จาก ไอ้โซลาร์เซลล์ ลงมาใส่แบตเลยครับ ใส่แบตเลยนะ โยงใส่แบตดื้อๆเลย ไม่ต้องไปตัวต่อไฟเหมือนใครมากครับ โยงใส่แบตดื้อๆเลย แบบนี้เลย ใส่แบตเรียบร้อย ไฟเข้านะครับ เข้า 20 ต่อไปก็ต่ออีกอันครับ อันนี้ขั้นตอนนี้น่าจะง่ายกันอยู่ครับ ผมก็จะขอเร็วนิดนึง ไปแค่เชื่อมต่อใส่แบต นี่ก็ใส่แบตนะครับ พอต่อโซลาร์เซลล์2อันใส่แบตเรียบร้อยแล้วนะ เห็นไหมครับ ตอนนี้พลังงานก็ชาร์จนะครับ พอใส่แบตแล้วเห็นปะ26 ไป 27 อันนี้ก็ 55 ไป 56 อันนี้ก็ขึ้นเรื่อยๆครับ เดี๋ยวนี้ก็เข้าครับ แบตน่าจะเยอะอยู่นะ เนี่ย แบตมันก็จะชาร์จของมันไปเรื่อยๆ ต่อมานะครับ เราเนี่ย output ครับ output เห็นไหม แบตมันจะว่าง2อันคือ output สีแดงจ้ำสีแดงเนี่ย สีแดง เห็นนะครับ สีแดง ไปที่ นี่เลยครับ ทำไมมาตรงนี้นะ มันเป็นเหมือนรวมไฟครับ ที่รวมไฟอ่ะ เอาแบต2ก้อนเนี่ยมารวมกัน แบบว่าเนี่ยเห็นไหม แบต2ก้อนนี้มารวมใส่อันนี้อันเดียวอ่ะ แบตนี้มันจ่ายไฟแค่อย่างละ10อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็มารวมกันให้เป็น20อะไรประมาณนี้ เห็นปะ ถ้าจะให้ยกตัวอย่างก็แบบว่าเหมือนเอาน้ำ2ขวดมาเทรวมกันอะไรประมาณนี้ครับ เนี่ยเอามารวมกันสีแดงนี้ สีแดงนี้ข้างบนเห็นไหมครับ power out ดึงลงมาเลยครับ เพราะว่าจะได้ไม่งงกับสายไฟนะครับ นี่ ต่อมาเข้าสวิตช์นะครับ สวิตช์ข้างล่าง ง่ายๆเลยครับ ข้างล่าง in เนี่ยต่อเข้าสวิตช์ครับ จะได้ประมาณนี้นะ ต่อเข้าสวิตช์เรียบร้อยก็เอาสวิตช์นี้ มาต่อใส่ข้างล่าง สีเทานี่ครับ นี่ ไม่ได้ยากนะครับ ต่อไปก็แค่ลากสีเทาเนี่ย ข้างบนสีเทาเห็นไหมครับ ผมแนะนำรูซ้ายเนี่ย รูซ้ายไอ้ BRA เนี่ยครับ รูซ้ายเนี่ย ต่อมา ใส่นี่นะครับ ใส่ ไฟบ้านนะครับ รูขวา ต่อใส่ ป้อมปืนนะครับ ผมจะลองเปิดให้ดูนะทีนี้ ประมาณนี้นะครับ มีวิธีหนึ่งที่ผมจะแนะนำนะ คือ นี่ผมจะมาต่อแบตเล็กครับ มันมีวิธีง่ายๆอีกเยอะครับ อย่างเช่นแบตใหญ่ แบตเตอรี่ใหญ่ นี่ครับ แล้วก็เครื่องปั่นไฟใหญ่ก็นี่ก็ได้ครับ ไอ้พวกเนี้ยมันต่อง่ายครับ วางแล้วมันดึงใส่ป้อมปืนหรืออะไรก็ได้ครับ แต่แบตเล็กเนี่ยมันจ่ายไฟน้อย ผมเลยมาทำให้ดูครับว่าถ้าเริ่มใหม่ว่ามันหาพวกนี้ยังไม่เจอมีแค่นี้ จะเล่นยังไง จะติดป้อมปืนได้ไหม ติดไฟในบ้านได้ไหมอะไรประมาณนี้ครับ แต่ไม่ต้อง มันเปิดไม่ได้ตลอดเวลานะครับ นี่ผมบอกไว้ก่อนนะ เปิดไม่ได้24ชั่วโมงครับ มีปิดบ้าง เปิดบ้าง เป็นชาร์จแบตก้อนนี้ครับ เห็นปะ15 150 ชาร์จแบตก้อนนี้นะครับ 6 ก็เปิดช่วงเราเอาฮอมาจอดหน้าบ้าน แล้วก็ กลางคืนประมาณนี้ครับ ตอนเช้าเราก็ปิด ไว้ หรือมีคนมาดีฟหน้าบ้านเราค่อยเปิดก็ได้ครับ บางคนอาจจะบอกว่าพี่ทำไมไม่ต่อตรงป้อมปืนไปเลยอะไรประมาณนี้ มันก็ต่อได้ครับ มาทำให้ดู แต่มันก็แบบจะเปิดไม่ได้ตลอดเวลาที่เราต้องการอะไรประมาณนี้ ต่อตรงก็ง่ายๆเลยครับนี่นะ สมมุติต่อตรงนะ ผมจะสอนต่อตรง สวิตช์นี้มา นี่คือต่อตรงเลยนะครับ ต่อนี่ นี่ใส่สวิตช์โซลาร์เซลล์ต่อโซลาร์เซลล์มาใส่สวิตช์ข้างล่างครับ นี่นะสวิตช์จะรูปร่างอย่างนี้ครับ นี่เลยเขียนว่าสวิตช์เลย ใส่สวิตช์สวิตช์ต่อข้างบน ใส่ป้อมปืน เปิดได้เลยครับ วิธีต่อป้อมปืนง่ายๆก็ได้ครับ แบบนี้ แต่ถ้าพอกลางคืนมาปั๊บมันจะดับครับ เพราะโซลาร์เซลล์มันจะทำงานไม่ได้ มันไม่มีแสงเข้ามากระทบโซลาร์เซลล์ มันจะเปิดได้แค่ช่วงเช้า แต่ถ้าพอใส่แบตเตอรี่เล็กเข้าไป แบตตัวเดียวมันก็จ่ายไฟไม่ได้ครับ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยว EP ต่อไปจะมาสอนไฟฟ้าอีกรอบครับ เป็นวิธีง่ายๆอีกหลายวิธีเลยครับ อันนี้น่าจะเป็นแบบง่ายๆสุดแล้วครับ หรือใครมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็มาประยุกต์ใช้นำมาใช้ได้นะครับ ส่วนของผมก็มีแค่นี้แบต2สวิตช์1แล้วก็ตัวรวมไฟสีเทาอีก1ครับ อันนี้คือผมต่อไม่ค่อยเซียนนะ แต่ก็มาบอกในวิธีง่ายๆแง่คิดง่ายๆครับ ฝากติดตามด้วยครับ เดี๋ยวจะมีทำไปเรื่อยๆครับ แปลงผักว่าง แซมไซส์บ้าง เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ใครไม่เข้าใจสอบถามในล่างคลิปได้นะครับ